ตอนนี้เดินออกแล้ว ผู้คนกำลังทยอยกลับบ้านกันอย่างคึกคักทีเดียว
คนลังออกไป
โอ้ยผู้คนเยอะมากเลย ผู้คนมากมายครับข้างเลยผู้ชม ไปทางไหนดี
ไปทางนี้ก็ได้เนี่ย แมน
อืมดูสิ ผู้คนทยอยกลับกัน คึกคักทีเดียวหนาแน่นเลย เยอะมากเลย นี่คือบรรยากาศการเที่ยวชมงานบั้งไฟบุญบั้งไฟ อำเภอพนมไพรนะผู้คนจะคึกคักตอนนี้ได้เวลา กลับกัน บ้านแล้วเย็นบ่ายๆจะมีบางส่วนก็ยังอยู่เยอะแยะส่วนหนึ่งก็กลับส่วนหนึ่งก็ มาปีนี้ค่อนข้างจะฝนตก เฉอะแฉะไปมากทีเดียวทำให้บรรยากาศอาจจะ ไม่ค่อย คึกคักเท่าไหร่แต่คึกคักอยู่แล้วแหละคึกคักนะแต่ว่าอาจจะไม่สะดวกในการ นั่งชมเดินชมนะครับ บรรยากาศทุก ตารางพื้นที่ นี่แหละครับบรรยากาศของ งานของ เอ่อบุญบั้งไฟนะครับของอำเภอพนมไพรนะครับ รถก็เริ่มจะออกกัน ซื้อลูกชิ้นหน่อยกี่บาทนะครับ ยี่สิบบาท ขอบคุณมากครับโอ้แม่ค้าใจดีจังเลยขอให้เจริญเจริญนะครับขอให้ขายดีขายดีสาธุขอบคุณขอให้แม่ค้าชุกขายดีตลอดไปนะครับเนาะ มีลูกค้าเยอะๆเลย ครับขอบคุณนะแม่ค้านะ ขอบคุณมากครับโอเคแม่ค้าขายดีดีมากๆเลยครับโอ้โห <coughs> เจอแม่ค้าใจดี นี่มีเงาะขายฝั่งนี้ ทางกลับบ้านโหรถเยอะ หนาแน่นทีเดียว คนก็เลยทยอยกลับบ้านกันท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศในการเที่ยว ชม
เอาไปได้สมุนไพรเด้อมาทางนี้เด้อสมุนไพรอีพอแล้ว
บั้งไฟ นี่ สมุนไพร เลาะริมข้างทางก็จะมีแม่ค้าพ่อขาย ขายของนะครับ มีทั้งขายบั้งไฟของเด็กเล่นมีขายทั่วไปดีจังเลย อ่าโอเคผู้ชม เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะเจอกันใหม่ปีหน้าถัดไปเดี๋ยวมา ชมน่าจะได้บรรยากาศที่ฝนไม่ตกแน่นอนนะครับ โอกาสหน้าปีหน้า พบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ปีนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับโอ้เจอถนนเจอแฉะ ด้านหน้าอีกแล้ว
โอ้ยเพลงนี้ไม่ได้เล่นเลยค่ะ
มีหมอลำด้วยตัวนั้นลำ หมอลำซิ่ง นั่น
คงถูกประจาน
มีหมอลำด้วย
หากหูหอดหูเมียเขา
อ๋อ
เป็นแสเป็นสาวหากินสำนีบ่ เฮา แห่งคิดแห่งเศร้า เว้ามาเครียดให้เจ้าของ ย้อนว่าบ่ฮู้ ว่าเพิ่นนั้นมีเมีย แอบมาคลอเคลีย กับเราอยู่สองต่อสอง ผัวเพิ่นพาเป็น ก็เลยผิดหีผิดลอง บอกลาสิห้อง อยากคนหูเรื่องนำ เออเพลงนี้ละจ้า เออนักดนตรีเฮาเป็นบ่าวสำนอยยุคเกิดมาทันเพลงนี้ขอให้หลายๆเนาะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวอีเถ่ามาลองใหม่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวมินตาพาจัดใหม่พอกันไหมงานหนาเขาจังลองน้ำกันเนาะ
ครับผม
ทีมงานของเขาบริแก่มาขอไปคุณแม่น้ำเด้อเดี๋ยวเราจะให้ในรอบต่อไปค่ะต้องมาเสียตัว ให้ผัวชาวบ้าน คงถูกประจาน หากผู้หอดผัวเมียเขาหอดผัวเมียเขา เป็นแสเป็นสาวหากินสำนีบ่เฮา แห่งคิดแห่ง นำเออจบแล้วจ้า
เอาจนจบจนได้เนาะเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวไปโอกาสหน้าทีมงานมาร้องให้ฟังใหม่เด้อการส่งต่อแต่คุณเบาหมอลำคุณอนุสรณ์ศรีสารคามกันละกันค่ะ
ขอบคุณครับฟันลูกไฟครับ เออจบเพียงคือเก่าเหรียญจากไหนกันจบคือเก่าแล้วเมื่อนี้โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับเออเอา